สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทาง NONJ 79 ด้วย
สวัสดีฝั่งพี่เกียรติ 8 โกสต์ด้วยนะครับผม
เฮ้ยวันนี้อะไรวะเนี่ยรถติดลม
ใช่ครับผม
โอ้โหเกือบไม่ได้มาถ่ายแล้วทุกคน คือใครที่ดูคลิปเมื่อที่ผมลงให้ดูนะครับโอ้โหโชคดีมากอะ่ะคือตรงนั้นสัญญาณมันไม่มี
ใช่ ไม่มีสักขีดเลย
ไม่มีสักขีดเลยนะครับแล้วก็ ฝนก็ตกฝนตกมา 2-3 วันแล้วเนี่ย คือตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับผม
มันเป็นเขตรอยต่อนั่นแหละขอนแก่นกับชัยภูมิ นะครับ แต่ทีเนี้ยตอนนี้คือฝนตก แล้วก็เราเจอ อะไรนะ ติดลม
รถติดลม
มันไม่รู้เลยไงเราไม่รู้ทางไงไม่ใช่หรอกประเด็น
ตอนเราขึ้นไปมันก็ แบบยังไงมันตกแรงด้วย
ใช่มันตกแรงด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยแล้วคือ
มองทางไม่เห็นไง
มองทางไม่เห็นวิสัยทัศน์มันไม่ดีทุกคนนะครับ
ครับ
เฮ้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนปีนเขานะครับ ขึ้นถ้ำอาถรรพ์
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงดูรอบๆถ้ำเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า โถใส่กระดูกนะครับ
ใช่เต็มไปหมดเลย
ที่นี่เขาบอกว่าดวงวิญญาณดุมาก
ใช่ครับผม
แล้วก็ไอ้ที่เรามาเนี่ยเหมือนกับเขาทดสอบเรานะ
อืม
ทดสอบเรื่องว่าเฮ้ยเราจะ
โอ้ เยอะมาก
อดทน
ความอดความแบบ
อันนี้แมงเม่ามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยฝนตกเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเนี่ย โอเคเอาไปพูดคุยหน้ากล้องกัน
ทดสอบก็ทดสอบเกินพี่
เนาะ
ใช่ครับ ทดสอบเกิน
ขออนุญาตกลางร่มนะครับทุกคน ก็นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีทาง NONJ 79 ด้วย
สวัสดีฝั่งพี่เกียร์ 8 โกสต์นะครับ
นะครับวันนี้ทุลักทุเลตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับโชคดีที่เราเจอเจ้าของสวนไม่อย่างนั้นนอนอยู่กลางเขาแน่
ครับผม
นะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับมา ลุยกันที่ location ใหม่อีกแล้ว
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งก็แล้วกันเราขออนุญาตหลวงพ่อเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ ที่วัดเนี้ยจะมีถ้ำจะมีถ้ำเขาเรียกว่าเป็นถ้ำที่ มีดวงวิญญาณดุมากแล้วก็เป็นถ้ำที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเนี่ยเคยมาบำเพ็ญเพียรที่นี่
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยดวงวิญญาณดุและมีเจ้าที่เจ้าถ้ำด้วย รอบๆเนี่ยสังเกตดูทุกคนนะครับจะมีที่ใส่กระดูก
ใช่
นะครับนะ เฮ้ย แต่เราเดี๋ยวเราจะต้องปีนขึ้นไปอีกต้องแบบเดินทางขึ้นไปเยอะมากเลยนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่า วันนี้ที่ผมติดลมเนี่ย รถปกติรถที่เขาวิ่งกันเนี่ยเป็นรถกระบะไม่ใช่ 4x4 นะ เป็นรถกระบะวีโก้ธรรมดา
ใช่ครับ
วิ่งได้เฉยเลยแต่พวกผมติดลมคิดดูดิ นะครับจนต้องไปให้รถไถมาถ้าใครดูในคลิปจะเห็นว่ารถกระบะที่ขับเข้ามาเป็น เป็นกระบะธรรมดานะครับเตี้ยธรรมดานะครับนะ เหมือนกับเราถูกทดสอบยังไงก็ไม่รู้นะครับนะแต่เราก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นะทุกคนเนาะ นะครับน้องนกเอาพูดบ้างสิพูดกับช่องในสวัสดี FC บ้าง
สวัสดีครับตรงนี้ทื่อๆหน่อยครับพูดไม่นั่น
มันเหนื่อยมันแบบมันโหเดิน
มันไปยืนรอแบบ
เนาะ
กว่าแบบทั้งโดนฝนโดนอะไรแบบบอกมัน
โอ้
ทดสอบแบบโอ้ยเยอะมาก
ใช่
ทั้งโดนฝนรถมาติดลมอีก
ใช่
เกือบลงทางแล้วครับ
นะครับเกือบหลงด้วยโอ้โหหลายอย่างแต่พวกเราก็ไม่ท้อ
ไม่ท้อไม่ท้อ
พร้อมลุย นะครับนะแต่วันนี้เราจะไม่เหี้ยวห้าวไม่ลบหลู่นะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้
ครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเนี่ยท่านเดินทางมาบำเพ็ญเพียรที่นี่แล้วบอกเลยว่าเจ้าที่ลูกเทวดาดวงวิญญาณที่นี่ดุมากเฮี้ยนมาก
ใช่ครับ
ใครทำไม่ดีใครเจตนาไม่ดีนี่ชิบหาย
อืม
โอเคครับก่อนที่เราจะเข้าไปนั้นนะครับ ผมฝากบอกบุญนะครับนะฝากบอกบุญถ้า พี่ๆเพื่อนท่านไหนอยากร่วมบุญกับทางรายการเกียร์ 8 โกสต์นะครับนะ ผมเนี่ยกำลังรวบรวมปัจจัยนะครับในการนำไปมอบให้กับทาง วัดถ้ำเหล็กไหลอำเภอ โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับนะพี่ๆเพื่อนท่านไหนอยากร่วมบุญกับทางรายการนะครับสามารถโดเนทหรือโอนเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ทางน้องนกด้วย NONJ79 ด้วยนะครับนะถ้าใครอยากร่วมบุญนะครับนะอยากทำบุญร่วมกันกับเราหรือบริจาคสิ่งของนะครับนะเราจะนำไปมอบให้กับ ทางวัดในวันที่1มิถุนาที่จะถึงนี้วันอาทิตย์แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนะถ้าใครอยากมาร่วมบุญนะครับอยากมาร่วมถวายก็สามารถ มาร่วมบุญกันได้นะครับนะโอเคพร้อมกันยัง
พร้อมครับผม
เพราะว่าเราต้องเดินทางกันอีกเดินขึ้นไปอีกนะครับนะบริเวณโดยรอบน่ากลัวมากทุกคนโอเคไป
ใช่ครับ พร้อมครับ
เฮ้ย ไม่ต้องใช้แล้วมั้งลมเนี่ยกูว่า ไปทั้งอย่างนี้แหละ อุ๊ย ไม่รู้มันน้ำมันจะเข้าโทรศัพท์มันจะเป็นอะไรเปล่า นะครับถ้าใครอยากร่วมบุญนะครับ กับทางรายการก็สามารถ ร่วมบุญกันได้นะครับทุกท่านหรือถ้าใครอยาก สนับสนุนช่องนะครับ ฮะ อะไรโดนฝนเหรอ
นะครับ
ไม่เป็นไรเอามีร่มไหมล่ะเอาร่มมากลางดีกว่า
ไม่เป็นไรครับพอได้อยู่
โทรศัพท์มันกันน้ำได้อยู่หรอกเนาะ
มันกดใหม่เลย
ไป กดใหม่เลยก็ได้ ดู คือตรงบริเวณนี้เป็นเชิงเขานะครับทุกคน แล้ว ตรงนี้อุ๊ยโอ๊ย ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนรูปปั้นปะ เฮ้ยทุกคน เป็นรูปปั้นนะ แล้วก็ข้างในเป็นน่าจะเป็นอัฐิธาตุ เป็นที่ใส่อัฐินะครับ แต่วันนี้เราบอกเลยนะเราจะไม่ลบหลู่ เราจะไม่ เราจะไม่เหี้ยวห้าว เพราะว่า สถานที่มันน่ากลัวแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อุ้ย นก ก่อน นก เฮ้ย เฮ้ยใครเดินอ่ะ เฮ้ยนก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  เฮ้ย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  เฮ้ยมีคนเดินเดี๋ยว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  เมื่อกี้
อาจจะกล้องอาจจะไม่ทันของนกนะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ใช่ไหม
ของพี่อาจ ทันป่ะ
พี่ไม่แน่ใจว่ะ
แต่เห็นเหมือนแวบๆเมื่อกี้
ใช่ไหม
เหมือน
เฮ้ยเห็นเหมือนทุกคนครับ
หลัง
นกก็เห็นนะ เห็นเหมือนมีคนเดินขึ้นไป
เห็นตาเนื้อเลยเมื่อกี้
แต่ผมไม่รู้ว่ากล้องจะจับภาพได้หรือเปล่า ทำไม
หมด
มดกัดใช่ไหม อาสาธุนะครับก็ข้าพเจ้าทั้งสองคนก็ไม่ได้มีเจตนามา ลบหลู่นะครับข้าพเจ้าเพียงแค่มาพิสูจน์โลกหลังความตาย หากพวกข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใดนะครับข้าพเจ้าก็ต้องกราบ ขอ ขมา ลาโทษด้วยนะครับ หากดวงวิญญาณ ยังสิงสถิตอยู่ณที่นี้นะ จงออกมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ย เมื่อกี้หน้าคนนก
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ตกใจพี่ตกใจ
ตกใจนี่ เออ
เออ เฮ้ย
คุณน้องเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่เห็นทุกคน
ใช่ครับ ไป เราต้องเดินกันอีกไกลนะครับทุกท่าน
ตัวทางขึ้นนะครับ
ดูทางขึ้นนะครับนะ ขนลุกมาก ขนลุกจริงๆเลยอะ ไปนกเดินขึ้นมาเลย
ต้องค่อยด้วยครับมันลื่น
อุ้ยเดี๋ยว ทุกคนครับผมต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะ
เสียงอะไรอะ เสียงไม่ใหญ่ๆเสียง
มันเสียงฮืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ใช่นึกได้ยินเหมือนกันนะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ตกใจ
ฝนก็ตกด้วยนะทุกคนนะ ลำบากมาก นกมึงตดป่ะ
ใช่ไฟดับ ฮะ
มึงตดเหรอ
ไม่ตดครับผมไม่ได้ตด
มันกลิ่นมันเหม็นจังอะ
ผมไม่ได้ตด
อ๋อไม่ได้ตดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่อัฐิเหมือนกันแต่น่าจะค่อนข้างมีฐานะ
อาทิใหญ่มาก
ใช่ครับกลิ่นเหม็นชิบหายเลยไอ้นก ตดแตกเหรอ
ไม่ใช่ผม ไม่
กลัวจนตดขี้หดตดหายเลยนะมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็น รูปปั้น ท้าวเวสหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะใช่ครับ
ท้าวเวส
แล้วก็พระสังกะรีครับ
สังพระโมคคัลลา พระสังกะรีอะไรของเอง เฮ้ย ไอ้ดอก เมื่อกี้เหมือนมีใครเดินตามขึ้นมาเลย ไอ้ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินแต่
มันเป็นแปะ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 ขึ้นมา
ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ย
ใช่ไหม
เราก็ไม่ได้เดิน
เฮ้ย
โอ้ยที่นี่หลอนจริงที่ทุกคน
เฮ้ยหลอนว่ะ หลอนจริงทุกคนหลอนจริง โอเค ไปเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับ
บรรยากาศรอบๆที่ทุกคน แผ่นกล้องเร็วแผ่นกล้องช้าขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
ใช่ครับขออภัยจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าอุ๊ย
เฮ้ย
แมงเม่า แมงเม่าเยอะมาก เฮ้ยอันดับแรกรู้สึกขนลุกมาก
ต้องค่อยเดินจะได้ ลื่น
เฮ้ยเอ็งเวลาเอ็งแผ่นกล้องเอ็งอะไรเอ็งต้องดูรอบๆด้วยนะ
โอเคครับ
ว่า
ไม่ได้ถ่ายน้ำด้วยนกอ่ะ
ใช่ เราต้องสังเกตเผื่อมันมีเงามีอะไรอย่างเงี้ย ต้องสังเกตให้ดี เห็นอะไรปุ๊บเราต้องซูมให้คนดูเขาเห็นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นก แป๊บนึงนะเฮ้ยไอ้เมา จับขั้วกินซะ สังเกตนะครับว่าผมจะไม่ ค่อย ผมจะไม่ค่อยลบหลู่นะครับนะ โห โคตรสุดมากเลยทุกคน แมงเม่าเยอะมากนะครับ เฮ้ย เอามาที่ แล้วมึงชอบทิ้งกู
โอ้
สุปิอุ้ยแมวแมว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคน ดูดิ ถ้ำนะครับ เราจะไม่ลบหลู่ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นหน้าผา อะไร อุ้ย ทุกคนครับ อันนี้เหมือนเป็นถ้ำเดินทางขึ้นไปนะ แต่เราไม่รู้ว่าไปโผล่ตรงไหน
มันไม่มีไฟฉาย มีแต่ไฟหักกล้อง
ใช่ไหม โอ้โหดูเอาจริงๆนะ
มันเป็นโพรง
ถ้าเกิด
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เสียงมัน
ไอ้นก มึงซูมดิใครยืนวะ ใครยืนอะ เห็นไหมเงาดำ เฮ้ย หายไปแล้ว โอ้ย
แล้วก็น่าจะเห็นดี
ใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวสักครั้งหนึ่งแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องจัดบุญมาที่นี่บ้างแหละนะครับ ไม่มากได้มากก็ได้น้อยนะครับทุกคน
เดี๋ยว
ไป โอ้ยปวดขา หลวงพ่อท่านไม่ได้ล็อกนะครับท่านบอกว่า ให้โยมเดี๋ยวจะไม่ใช้ไฟฉายละ ปิดให้ท่านด้วย นะครับ ปิดไฟก่อน โอเค อุ้ยเอานกมา โอ้โหทุกคนครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า ไปเข้ามาข้างใน
โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ มีเสียง อันนี้คือถ้ำที่ หลวงปู่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านมา ปฏิบัติอยู่ที่นี่นะครับแล้วตรงนี้ ก็คือ เป็นที่นอนเป็นที่ที่จำวัดของท่านนะครับนะ ของหลวงปู่องค์หลวงปู่ท่านนะครับ เฮ้ย หลอนวะ เอาจริงนะ บรรยากาศโคตรหลอนเลยอะ แต่ว่าโถงถ้ำนะครับ ใช่ไหม ขนลุกเอาจริงนะถ้านกไม่มา พี่ก็ไม่กล้ามา จริง
ถ้าตรงนี้ให้มาดูเดี๋ยวก็ขอไม่ให้มาอีกเหมือนกัน
นี่นะครับอันนี้คือเป็นรูป อาจารย์นะครับ หลวงปู่เกษม หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ มีปู่พญานาคด้วยมีในหลวงร.9 ร.10สมัยที่ท่าน บวชนะครับ ขนลุกมากทุกคน ต้องบอกอย่างนี้เลย อันนี้เรามีตู้บริจาคนกมีเศษตังค์ปะ ไม่มีใช่ไหม ไม่ถ้ามีจะได้หยอดทำบุญด้วยแต่เศษไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ครับ ผมถึงบอกว่าผมไม่กล้า ที่จะ ลบหลู่เลยเอาเดี๋ยวเราตั้งกล้องตัวนี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปกราบพระกันก่อนปะ ทุกคนครับอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะเพราะว่า มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ กราบท่านแล้วนะครับ ก็ลุยกันต่อนะครับทุกคน โอเค ดวงจิตดวงวิญญาณ อันนี้ ถ้ำพญานาคหรือเปล่า อันนี้มีหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับโหดู ดวงจิตดวงวิญญาณ นะครับ เดี๋ยวอะไรของมึงไอ้นก ฮะ อะไร เงาอะไร ไหน
หน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
ซูม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีหัว
เฮ้ยไม่มีหัวด้วย
เฮ้ย โอ้ยแม่
ว้ายหาย
โอ้ย
เฮ้ยนี่ขนาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย หายต่อหน้าต่อตาเลย คือทุกคนผมบางทีผมไม่ทันได้สังเกตนะผมไม่รู้ว่าเขามาปรากฏตัวให้กล้องเห็นหรือเปล่านะ
ไม่ตอนแรกว่าจะหันไปมันมีคนมาจ้องมอง
ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนความรู้สึกเหมือนที่เราได้ตอนเหมือนเราเดินขึ้นมาเหมือนมีคนเดินตามเราขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกก็เหมือนแบบมีคนจ้องมองก็เลยแพนกล้องไป จ้าเอพอดี
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
หัวใจเต้นตุบๆนะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่าเราขึ้นมา กับ ผมขึ้นมากับน้องนนท์น้องนกสองคนวันนี้เรามากัน4คนน้องเปรมอยู่กับน้องนนท์
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราต้องขึ้นมาไกลไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนน้องนะครับ โอ้ย ขนลุกว่ะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นสำรวจถ้ำกันก่อน
หัวใจสั่น
ใจสั่นเลยนะครับ
ใจสั่น
โอ้ สาธุ หาก มีบุญวาสนาก็ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสิน นะครับ อยากมา ใครเดิน ใครเดินเนาะ
ไม่มอง
อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดู อุ้ย เฮ้ยนก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ต้นดอกไม้เงินดอกไม้ทอง
เป็นเสาอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
ใช่ไหม เป็นเหมือนเสาหรืออะไรสักอย่าง แต่เราไม่ขึ้นไปดีกว่านะครับ
ครับ
ไป สำรวจต่อ เฮ้ยเราเดินเราต้องสังเกตกล้องดีๆนะครับเผื่อ โอ๊ยเจ็บขา เผื่อเพราะเมื่อตอนนู้นไปวัดป่าพี่หกล้มไง ตอนที่ไปวัดป่าที่เรานั่นกันไปอ่ะ พี่หกล้มมันโดนเหมือนโดนถีบอ่ะ
ครับ
อุ้ยเสร็จแล้ว อุ้ย ทน เสียงคนเดินนก
ผมไม่รู้มา
มันมีเสียงเดิน อยู่นอก แล้วมีเสียงคนฮือฮือ ใช่ไหม อันนี้น่าจะออกไปไม่ได้นะครับทุกคนมันเปียกนะฝนตกนะครับข้างนอก ตรงนี้เฮ้ยลึกลับมากเลยทุกคน โห เฮ้ย น่ามานอนมากเลย น่ามาปฏิบัติมาก นะครับทุกคน คือที่พวกผมไม่เวทวัดวิดวัดก็เพราะอย่างนี้นะครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยกราบพระก่อน ให้ความเคารพสถานที่นะครับ อุ้ย คือถ้าคนที่จิตใจไม่กล้าแข็งพอ อันนี้น่าจะเป็นถ้ำเป็นผนังหินปูนปะ นะครับ
เราจะ
มันมีเสียงฮือตลอดเลยอะ เฮ้ย ไปก่อน น่าจะสุดประมาณเท่านี้นะครับถ้ำ อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์
เสียงมีคน
ใช่ไหม
อยู่ตลอดเลยครับ
มีเสียงคนฮือฮือตลอดนะทุกคนนะต้องตั้งใจฟังนะครับ
อันนี้เป็นรูปวาดด้วยครับ
ฮะ
รูปวาดครับเนี่ย
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นภาพวาด วาดพระพุทธเจ้า ไปนก
เสียงมาตลอดเลย
ฮะ
เสียงมาตลอด
ไป เดี๋ยวเรา ค่อยๆลงไปดีกว่าปะครับ เนี่ย สาเหตุที่ไม่กล้าอะไรมากมายเพราะว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะวีดวาดวีดวาดก็ หลวงปู่หลวงตานั่งเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวท่านจะลงโทษเอา เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นก
ครับ
เมื่อกี้ประตูเปิดอยู่ปะ
เปิดครับ
เดี๋ยว
นี่ทำไมประตูปิดอ่ะ ลมก็ไม่มี
เดี๋ยว เฮ้ย ลมไม่มี ประตูโคตรหนักเลย
ประตูหนักด้วยเป็นประตูเหล็กด้วย
ปิดได้ยังไง เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวลาขอลาก่อน ก็เฮ้ยเดี๋ยวภาพเบอร์ภาพเบอร์ภาพเบอร์เดี๋ยวก่อนนะ
เสียงมี
กล้องมันโฟกัสเองอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันมีใครสวดอะไรอยู่ตลอดเลยได้ยิน
ใช่ป่ะ เฮ้ย โอเคเอางี้
ครับ
ทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ ผมกับน้องนก ขอลงก่อนดีกว่า สังเกตพวกผมจะสุภาพเรียบร้อย ก็เพราะว่าสถานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเอาไว้หากมีบุญสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะอาจจะจัดทำบุญมาที่สถานที่แห่งนี้
ครับผม
เพราะว่าเป็นถ้ำที่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่เสา ท่านมาที่นี่ ท่านมา
ปฏิบัติตรงนี้ใช่ไหม
บำเพ็ญเพียรที่นี่แล้วสำเร็จที่นี่
อ๋อ อืม
นะครับนะสถานที่อยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
นะครับเป็นสถานที่ที่เดินทางเข้ามายากมาก
ใช่
สังเกตจากพวกผมก็แล้วกัน นะครับโอเค
<laughs>
ลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใช่ครับครับ
และถ้าอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้นะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ